สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณบางเดินทางจากการาจีกลับไทยนะคะกำลังจะไปที่สนามบินค่ะ คุณบางมีหลานสาวมาส่งด้วยนะคะสามสาว แล้วก็พี่ชายค่ะ มาส่งที่สนามบิน สนามบินที่การาจีไม่ใหญ่มากนะคะ ไม่ต้องขึ้นรถไฟไปที่เกตเหมือนสนามบินอื่นค่ะ เดินไปถึงได้เลยค่ะ บริเวณนี้เป็นด้านในสนามบินแล้วนะคะ คุณบังกำลังจะเดินไปที่เกตค่ะ ของขายในดิวตี้ฟรีของการาจีจะไม่ค่อยเยอะนะคะ มีประมาณ สองสาม ร้านค่ะ ส่วนมากจะเป็นของทานเล่นของกินค่ะ ได้เวลาขึ้นเครื่องกลับไทยแล้วค่ะ ก็ใช้บริการของสายการบินไทยนะคะ เพราะว่ามีบินตรงแค่สายการบินเดียวค่ะ ใช้เวลาจากการาจีถึง Suvarnabhumi นะคะ ประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ
Thank you.
ตอนนี้เครื่อง take off เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศเมืองการาจีจากบนเครื่องค่ะ การาจีเขาถือว่าเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่า City of Light นะคะ นั่นก็คือเมืองที่เปิดไฟเยอะที่สุด แต่ว่าตอนอยู่ที่การาจีก็ไฟดับบ่อยมากๆเลยนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าเขาได้ขนานนามเขาว่าการาจี City of Light ได้ยังไงคะ วิวจากด้านบนดูสวยงามมากเลยนะคะ คุณบางขึ้นเครื่องจากที่การาจีเที่ยวห้าทุ่มยี่สิบนะคะ เป็นเวลาของการาจีจะมาถึงไทยเที่ยวหก หกโมงเช้าอะค่ะ หกโมงยี่สิบนาที ซึ่งการาจีกับไทยเวลาต่างกันสองชั่วโมงค่ะ เวลาที่ไทยจะเร็วกว่าการาจีสองชั่วโมงค่ะ อาหารมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณบางบอกบินรอบนี้อาหารไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เขาเสิร์ฟสปาเกตตี้กุ้งอะค่ะ คุณบางเขาไม่ค่อยชอบ เหมือนกับว่าคนมุสลิมเขาไม่ค่อยชอบทานกุ้งกันนะคะ เขาก็เลยไม่ชอบอาหารมื้อนี้ค่ะ
现在正还是在那边，现在是七平了，在那边七平。
คุณบังขึ้นเครื่องจากการาจีห้าทุ่มยี่สิบนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาถึงไทยเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภา ซึ่งมาถึงประเทศไทยก็ฝนตกพอดีค่ะ เครื่องก็จะดีเลย์นิดนึงนะคะ ก็คือไม่สามารถลงจอดได้ค่ะ คุณบังบอกก็เลยช้านิดหน่อย กว่าคุณบังจะออกมาจากตม.แล้วก็มารับกระเป๋านะคะ ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้ว แล้วคุณบังไม่ได้ถึงบ้านเลยนะคะ ต้องรอต่อเครื่อง มาที่จังหวัดสุโขทัยอีกค่ะ แต่ว่ารอบเช้าคุณบังไม่ทันนะคะ เพราะว่าสุโขทัยมีบินแค่สองเที่ยว วันละสองเที่ยวตอนเจ็ดโมงเช้ากับอีกทีบ่ายสี่ค่ะ ก็เลยต้องให้คุณบังไปนอนรอที่ Boxtel นะคะ คุณบังเขาก็ยังไม่เคยนอน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เขาก็เลยต้องเดินหา แต่ว่า Boxtel ก็คืออยู่ตรงชั้น บี นะคะ ลงไปข้างล่างตรงเดินไปตรงข้ามกับตรงศูนย์อาหารนะคะ ก็จะเจอ Boxtel ก่อนถึง รถไฟ Airport Link อะค่ะ ค่าห้องตกชั่วโมงละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ต้องตั้งต้นที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าคุณจะจองนอนกี่ชั่วโมง ก็เริ่มต้นจ่ายที่ สี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็คิดเป็นรายชั่วโมงค่ะ คุณบางจองตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะคะ พอถึงเที่ยงคุณบางเขาก็จะออกเช็คเอาท์ไปนั่งรอขึ้นเครื่องตอนบ่ายสี่ค่ะ วันนี้คุณบางจะขึ้นเครื่องมากับบางกอกแอร์เวย์นะคะ มาลงที่สนามบินสุโขทัยแล้วเราก็จะไปรับที่สนามบินค่ะ
My baggage come already. Oh yes. My baggage come already. Now I have to go Boxtel. Let's see where. I have to go B ground basement for Boxtel. Okay. Here is lift. Let's see. Now I am second floor. I have to go. Here have a magic foot. But I have to go this side for Boxtel. Okay, let's see here. Here I go basement. Now have airport hotel. This side. I reach here. Okay, airport hotel. Ah, here. Airport hotel. I have to go this side. I reach here Boxtel, but I don't know where it's computer. Okay, let's see.
I think this.
ไม่มี เพื่อนเมื่อวานก็บินก่อน
Yeah.
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ทำงาน
You have a Boxtel. Wow, it's like a capsule. This have a capsule and this have a Boxtel. So let's see where is my I don't know. Hmm. No. This side also. Okay, I will ask this, I think. No, it's railway. I think I come wrong side. Side also have Boxtels. Many. So maybe here I have to ask from counter. I think here get many baggage. So I can Hi. So this one this side. Okay, I have to ask now. Oh, I have to go my Boxtel. I reach Boxtel. This my room. They give also water and this table to put something. And here says no eat, no anything, no drink, no smoking. Okay, I have to put my baggage now. I just I wake up now. Now we have to go check out and go for my second flight. See you. My experience was nice. We can sleep easily and survive. But little one thing, I just feel washroom for washroom even first floor we have to go by walk little far. But overall it's nice.
For my room number first. I check out already. So let's see. Now I have to go for other flight. Now I want to go seven eleven, take Chanum and some meat, something. Here is seven eleven also.
คุณบังก็มาถึงสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกเกตค่ะ รอรับคุณบังอยู่ อัลฮัมดุลิลลาค่ะ คุณบังมาถึงประเทศไทย และมาถึงจังหวัดสุโขทัยปลอดภัยทั้งสอง Flight เลย ต้องขอบคุณอัลเลาะห์นะคะ ที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Finally, I reached my city.